รับมอบสาธุสาธุครับสวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแล้วไหน
โอ้ หมอตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่
แผนอีหยัง
เป็นยังไงแถวทางบ้านได้ยินเสียงลูกปืนไหม ดังไหม
ดังมาก
โอ
เมื่อกี้เห็นเห็น
้
missile พุ่งมาด้วย
ไฟพุ่งมาเลยบ่ลูก
ใช่แล้ว
ป๊าด
พุ่งต่อหน้าต่อตา
ตอนบ้านนี้เฮาก็ต้องขอบุญบารมี ตัวแรกครับตัวแรกอาจารย์บ่าเป็นเลขสามครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะผมยังอยู่ที่ บ้านหัวเราครับ เป็นบ้านของชินบาร์เบอร์นะครับเนาะซึ่งอยู่ใกล้ชายแดน ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงตามสายนะครับเนาะจากผู้ใหญ่บ้านครับเพิ่นกำลังประกาศ เพราะว่าแถวหมู่บ้านผมคิดว่าห่างไกลจากกัมพูชาพอสมควรครับ ก็ได้มีอ่า ชาวบ้านครับ ที่อพยพมา ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศนะครับเนาะ ก็สิ้นเสียงคำประกาศของผู้ใหญ่บ้านแล้วครับ ชาวบ้านที่ว่ามีศาสตร์มีหมอนครับมีกับเขาวกับน้ำ ก็ประกาศให้ ชาวบ้านซอยกันแล้วครับนำไปช่วยกันบริจาค ให้กับชาวบ้านที่ ลำบากเนาะครับเนาะ กับเหตุการณ์ ความไม่สงบชายแดนกัมพูชาครับ เดี๋ยวผมสีลองสอบถามชาวบ้านนะครับเนาะ ว่าตอนนี้มากันหรือยัง อ่านี่นะครับเนาะงัวควาย ตรงนี้คิดว่าปลอดภัยที่สุด ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศเป็นยังไงก่อนเมื่อกี้นี้
ว่าพวก ใช่ที่ชายแดนเพิ่นอพยพมาบ้าน
บ่
แม่น
โอ้มากันหลายบ่
มากันหลายมากันหลาย
แสดงว่าเหตุการณ์ตรงนี้รุนแรงทีกันเลย
รุนแรงแห่งเหตุการณ์
ตายเฮ็ดจังได๋เสียบ้าน คือรุนแรงคักเลย
รุนแรงรุนแรงก็ยังสิมาเพิ่มอีกอยู่เด้
แต่ว่าได้ มาเพิ่มอีกบ่
เออทยอยมาเรื่อยอยู่
อื ม
กะ
มันอยู่หลายทีเนาะ
มันอยู่หลายที่ว่าเขตอุบลศรีสะเกษ
อืม
สุรินทร์บุรีรัมย์
ครับ
แม่นหมดเลยที่เขตชายแดนนี่ครับ
โอ้ครับ
มันก็สิไล่ไปเรื่อยเพราะว่าที่เขตเขมรนี่มันจะไล่หมดทุกหม่องเลยเด้
อืม โอ
ฮ้อดจันทบุรีก็แม่นเลยทั้งใดแม่นหมดเลย
โอ้
จันทน์ก็แม่นเพราะจันทน์
หมู่บ้านเฮาก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันเนาะ
แม่นแม่น
นำเครื่องใส่เครื่องสอยไปให้
ไปให้
ชาวบ้านที่เพิ่นเดือดร้อน
แม่นแม่นแม่น
บางคนบ่ฮู้เด้ว่าความเดือดร้อนมันเป็นจังได
โอ้ยเขาถิ่มหมดทุกสิ่งทุกอย่างนี่งัวควายเขาถิ่มมาหมดเลยเด้
อืม เฮือนก็ถิ่มมางัวควายก็เอามาบ่ได้
เงื่อนก็ถิ่ม มาเอามาบ่ได้
เป็ดไก่ก็เอามาบ่ได้
เอามาบ่ได้มาได้จะโต
มาได้แต่โตโคโล
โคโลแต่เสียผาจะเก็บเก็บน้ำท่านบ่เท่านั้นล่ะ
ครับ เสื้อผ้าเก็บบ่ทันอีกบางคน
บางคนก็เก็บบ่ทันเนี่ยฝ่าว
ฟ้าวแห้ง อย่างนี้ว่าผู้เฒ่าบางคนนี่ จนเป็นลมเด้
เป็นโรคแม่นแม่น
จนได้ส่งเข้าโรงพยาบาล
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าผู้เฒ่าก็ ร่างกายก็คือว่าบ่แข็งแรงเนาะ
คือ การผู้เฒ่าก็ตกใจน้ำแน่นะ
ตกใจเด็กน้อยแล้วก็คนมีท้องที่บัด
แม่นเพราะว่ามันจะ ลูกปืนมาแต่ยามใดลูกระเบิดมาแต่ยามใดก็บ่ฮู้แหล้วแม่นบ่ล่ะคนตกใจแน่เด้
อืม แม่ ผมก็มั่วหาแต่เลขแต่เบอร์พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ลิโตนพี่น้องบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ตรงนี้เป็นบ้านเกิดผมครับซึ่งรถผมก็จอดไว้ตรงนั้นนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิเข้าไปเยี่ยมเยียนกับชาวบ้านที่มีความเดือดร้อนที่มาเขาเรียกว่าหนีร้อน
มาเพิ่งเย็น
มาพึ่งเย็น
แม่น
อ่าเฮาก็ต้องไป เบิ่งเพิ่นไปซอยเพิ่นว่าขาดเหลืออีหยัง อ่าขาดเสื้อขาดสาดขาดหมอนกะเฮากะชาวบ้านกะ นำไปเพิ่นเนาะ
แม่นเออ
ไปซื้อน้ำจักแพ็คหนึ่งก่อน เอาไปให้เขาได้ดื่มได้กินก่อนเนาะเพราะว่าชาวบ้านแต่ละคนก็ซอยกันออกคนละแพ็คสองแพ็คสามแพ็คสี่แพ็ค ตามกำลังศรัทธาละบางคนเงินหลายก็ออกหลายบางคนก็เงินน้อยก็ออกน้อยพอบางคนบ้านเฮาสิมีกินกันยังบ่มีกินคือกันเด้
แล้วแต่ปัจจัย
แม่นเพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดี
เศรษฐกิจบ่ดี
เนาะค้าขายก็ยากลำบาก
ค้าขาย
อ่ะครับผมสิพาอ่าคุณ อ่าบ่างนะครับเนาะบ่างหรือว่าคุณอดิศักดิ์ครับไปซื้อน้ำตรงนั้นครับที่ร้านนู้น เป็นร้านชื่อ ร้านอะไรนะ
แม่สุกัน
แม่สุกันอ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับ อ่ะขอรบกวนหน่อยด้วยครับเด้อ ขอรบกวนครับ ในข้างนอกก็เป็นชาวบ้านที่มีความ อ่าจิตใจงดงามนะครับ ถึงเฮาสิทุกข์สิยากลำบากก็ต้องซอยกันนะครับท่านผู้ชมครับโอ้คุณบางมีงัวจักตัวมีควายจักตัวนี่
มีควายสามตัว
ปาดขอ อย่าให้ลูกปืนมาถึงนี่ก็แล้วกันเนาะ
แม่นแม่น
อ่ะนี่เป็นร้านค้า
ร้านแม่สุกัน
ของ ร้านแม่สุกันครับร้านแม่สุกัน ป้าดเห็นไหมครับนี่เป็นชาวบ้านบ้านของเราครับ
เอาน้ำมาในแพ็ค
หนูอยู่อยู่มไหนนะ
มหกค่ะ
มหกแล้วครับแต่ดูว่าหน้าตาหนูเหมือนกับประมาณอยู่มหนึ่งมสอง เป็นเด็กที่อ่อนกว่าวัยจริงๆครับไม่น่าเชื่อครับสวยจริงๆครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คุณบางซื้อหรือยัง เอาน้ำแพ็คหนึ่งครับ อ่าเขาเรียกว่ามีน้อยก็ทำน้อยช่วยๆกัน ช่วยกันเนาะเพื่อที่จะนำไปให้กับ ชาวบ้านที่เดือดร้อน
ชาวบ้านที่ยัง
ตอนนี้รออยู่ที่โรงเรียน ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นความมีน้ำใจของชาวบ้านบ้านหัวเหล่าจริงๆนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยออกไปเนาะ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นบ้านผมเนาะบ้านชินบาร์เบอร์ครับ บ้านชินบาร์เบอร์ อ่ะซึ่งตรงข้ามเนาะเป็นโรงเรียนครับเป็นโรงเรียนซึ่งตอนนี้ครับ อ่ะก็ได้มีชาวบ้านเนาะครับเนาะที่ ลี้ภัยครับมาพักอยู่ที่โรงเรียนหน้าบ้านพอดีครับ เพราะว่าช่วงนี้ ตามตะเข็บชายแดนนะครับเนาะไม่สงบครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิพาอาจารย์บางละครับ นำน้ำและก็หมอน เอาไป บริจาค ช่วยเหลือกันตามมีตามเกิดนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเนาะ อ่ะผมก็ได้พาอาจารย์บางครับกับอาจารย์เหมียงนะครับเนาะ นำสิ่งของเอาไปช่วยเหลือผู้ประสบ ภัย หรือว่าผู้ประสบความเดือดร้อนนะครับเนาะ อ่ะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนาะครับเนาะถ้าหากว่าท่านผู้ชมอ่าอยาก ร่วมกันบริจาคช่วยเหลือ พี่น้องที่กำลังตกทุกข์ลำบาก ชายแดนศรีสะเกษนะครับเนาะกะให้อ่า โทรมาหาผมหน่อยครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง สี่นะครับเนาะ อ่าถ้าหากว่าไม่สะดวกครับก็ให้นำจตุปัจจัยมาครับผมสี่ประสานงานกับพยาบาลและก็สินำจตุปัจจัยครับเพื่อที่จะนำมาช่วยกับพี่น้องอ่าตอนนี้ที่ลำบากนะครับเนาะจาก เหตุการณ์ไม่สงบครับชายแดน ซึ่งบ้านผมก็ถือว่าปลอดภัยนะครับเนาะ นี่เป็นโรงเรียนครับ พุ่นผู้อพยพพุ่นอยู่ตรงพุ่นแม่นบ่ ยางพาสนามไปเลยบ่ หรือว่าไปไปทางไหนดี
ยังพาสนามตัว
อ่ะยางพาสนามไปเลยค่อยไกลเนาะ อ่าครับยามตกทุกข์ได้ยากยามลำบากก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเนาะ สงสัยเพิ่นสีเฮ็ด พุ่นแล้วครับมองที่รับบริจาคนะครับเนาะ เป็นที่รับบริจาค อ่ะ ตรงนี้ยังปลอดภัยครับท่านผู้ชมครับ จังไดก็ขออย่าให้ระเบิดมาถึงนี่เนาะ อย่าให้มาถึงตรงนี้ครับ โอ้ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ตรงนี้เป็นศูนย์บริจาคครับอพยพ อ่าครับเดี๋ยว บริบ อ่ารับมอบรับมอบครับรับมอบสาธุสาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ชาวบ้านก็นำเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆเนาะเอามาให้กับอ่าชาวบ้าน ที่เดือดร้อนครับท่านผู้ชมครับอันนี้เดินทางมาจากจาก
มาจากบ้านกระแซงค่ะ
บ้านกระแซง
แมนค่ะ
อ๋ออำเภอกันทรลักษ์
อำเภอกันทรลักษ์
ตอนนี้เสียงปืนยังดังอยู่
ดังอยู่ถนันวันไหวเลยค่ะ
ป๊าดครับอยู่ไม่ได้แล้ว
แมน
แล้ววัวควายเอามาได้ไหมครับ
เอามาบ่ได้ค่ะคอยไหวจักสิแลนนี้ไปทางไหนดอก
โอ้ วัวควายก็มาบ่ได้
ค่ะ
ครับมาแต่โต
ค่ะ
เอาชีวิตให้รอดก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะผมขอเป็นกำลังใจสู้ๆนะครับเนาะครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชม
ค่ะ
เอฟ ซี ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพมหานครอยู่ปากใต้ภาคกลางถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีความประสงค์จะร่วมทำบุญบริจาคช่วยเหลืออ่ะชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากครับ โทรมาหาผมครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง สี่ ว่าสิเป็นสิ่งของหรือว่าจตุปัจจัยครับช่วยช่วยกันครับท่านผู้ชมครับอ่ะขอบคุณมากนะครับ สาธุครับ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 สู้สู้สู้เนาะเป็นกำลังใจให้ทหาร สาธุสาธุปลากระป๋อง อืมครับ ครับ
เครื่องครัวมีการแยกต่างหาก
ครับนี่แหละครับเวลาตกทุกข์ได้ยากลำบากคนไทยเฮานี่ดีอย่างหนึ่งต้องคนไทยดีอย่างหนึ่งช่วยเหลือกัน เวลาตกทุกข์ได้ยากอืมครับผู้อพยพนะครับเนาะอ่ามาพักพิงที่โรงเรียนบ้านของเราครับก็มีทั้งคนแก่แหละครับมีทั้งคนแก่แล้วก็มีทั้งเด็กเด็กเด็กน้อยนะครับเนาะ ทั้งเด็กเล็กเด็กน้อยอ่ะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตนะครับเนาะสวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นจังไดเนาะคุณยายไหม
เอาแล้วไหน
หมอตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่
แขนอีหยังก็ไปเล่นเออเป็นคู่เป็นนายไหนค่ะ
ยายจักปีแล้วตอนนี้ อ๋อ อ๋อหูหูยายบ่ค่อยดีบ่
นู่นมะขาว เออนู่นมะขาว
อ๋อหูยายบ่ค่อยดี
ค่ะค่ะค่ะ
สาธุให้บ้านเมืองเฮาสงบเนาะ
ค่ะ
ให้บ้านเมืองเฮาสงบครับสาธุสาธุครับนี่คือคุณยายนะครับที่อยู่บ้านกระแซง บ้านกระแซงครับก็ได้อพยพมาที่อ่าบ้านหัวเหล่านะครับเนาะอ่ะนี่นะครับมีทางเด็กเล็กเด็กน้อยมีทั้งอาจอกอาจารย์นะครับต่างก็มาช่วยกัน เต็มที่ครับเพื่อที่จะ อ่า ให้เป็นที่พักพิงอาศัยก่อนนะครับเนาะเป็นที่พักพิงอาศัยก่อนครับ อ่ะครับ โมว่าสิเป็นผู้ใหญ่บ้านโมว่าสิเป็นคู่นะครับเนอกชาวบ้านของเราต่างกับช่วยกันเต็มที่ครับเพื่อที่จะให้ชาวบ้านที่อพยพมา ให้เพิ่นได้อยู่ดีมีสุขให้เพิ่นได้อยู่แบบสบายสบายนะครับเนาะ นี่แหละครับหนีร้อนมาพึ่งเย็นถ้าหากว่าชาวไทยไม่พึ่งกันครับไม่ช่วยเหลือกันครับ อ่ะแล้วใครล่ะครับจะมาช่วยกันนะครับเนาะอ่ะสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ โอ้นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านของเราครับท่านผู้ชมครับ อ่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเป็นยังไง
ยินดีต้อนรับครับผม
ยินดีต้อนรับ
เราไม่ทิ้งกัน
ผู้ที่อพยพมาจากชายแดน
ใช่
กันทะลักกัมพูชา
เออนี้นี้ร้อนมาพึ่งเย็น
อื
เราต้องต้อนรับ
ม เต็มที่เลย
เออ เต็มที่เลย
มีอะไรก็จัดให้เต็มที่
ครับผม
ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง
ใช่ครับผม
เครื่องดื่มน้ำอาหารการกินอ๋อทางศูนย์ราชการก็ช่วยเต็มที่
ใช่ ครับผม อืมเต็มที่
ครับ ครับ
นี่ประชาสัมพันธ์แป๊บเดียว ชาวบ้านออกมาร่วมบริจาคเต็ม้
โอ ครับ
ปึ๊ดเลยครับ
ครับต้องกราบ
ตอนนี้ก็ยังทยอยมาอีกอยู่
อ๋อครับ
กำลังมาอยู่
นี่ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะเป็นผู้ใหญ่บ้านใจบุญก็ต้องทีมงานของผมชินบาร์เบอร์
ครับผม
Studio ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับที่มีน้ำจิตน้ำใจครับขอบพระคุณมากครับผม
ครับผม ครับผม
อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อ่าคุณครับเดี๋ยวเราไปถามน้องผมก่อนครับเนาะไปถามน้องผมก่อน อ่ะหวัดดีครับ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  มาจากมาจากบ้านไหนครับ กันทะลัก อยู่บ้าน
บ้านกระแชงค่ะ
บ้านกะแสงตอนนี้น้องหนูเรียนอยู่มไหนตอนนี้
หนูจบม หกแล้วค่ะ
อ๋อจบมหกแล้วโอ้ครับขออภัยผมนึกว่าน้องเรียนอยู่มสามมสี่ แสดงว่าหน้าอ่อนเป็นยังไงแถวทางบ้านได้ยินเสียงลูกปืนไหม ดังไหม
ดังมาก
โอ้
ตอนตอน
ตกใจ ฮะ
เขามาตั้งอยู่ในบ้าน
เหรอโอ
เมื่อกี้เห็นเห็น
้
missile พุ่งมาด้วย
ไฟพุ่งมาเลยบ่ลูก
ใช่แล้ว
ป๊าด
พุ่งต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตาเลยแล้วลูกทำยังไงวิ่ง หรือว่าไปไปหลบอยู่ในบ้าน
หลบอยู่ในบ้าน
โอ้ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเด็กเนาะครับเนาะและก็เป็นเด็กผู้หญิงครับอืมที่จบม หก แล้วถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับ อ่ะอยากช่วยเหลือนะครับเนาะจะเป็นจตุปัจจัยเงินทองกะอ่ะติดต่อมาทางผมนะครับเนาะชินบาร์เบอร์ Studio ครับทางยูทูบครับชินบาร์เบอร์ Studio ครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง สี่นะครับเนาะอ่ะ ขอบพระคุณมากครับผมนี่ครับคือความเดือดร้อนของชาวบ้านบ้านกระแซงจริงๆครับท่านผู้ชมครับ อ่า ผมกับแจ็คซีวาแนวใดนะครับเนาะ แจ็คซีวาแนวใดล่ะครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ชาวบ้านก็ หลั่งไหลเข้ามาครับชาวบ้านหลั่งไหลเข้ามาครับเพื่อที่จะนำสิ่งของอ่า เอามาให้กับ ชาวบ้านที่มีความเดือดร้อนนะครับเนาะที่มีความเดือดร้อนเดือดร้อนจริงๆครับท่านผู้ชมครับเดือดร้อนจริงๆ อ่ะตอนนี้ต้องหนีจากบ้าน หนีจากช่องครับต้องทิ้งวัวทิ้งควาย แล้วก็ทิ้งเป็ดทิ้งไก่ทิ้งทุกอย่างครับมาแต่ตัวกับหัวใจครับนี่แหละครับ ได้รับสิ่งของครับเนาะซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านเป็นพยานในการมอบครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับชาวบ้าน บ้านหัวเหล่าครับบ้าครับมีน้ำใจจริงๆครับ นี่แหละเขาเรียกว่าน้ำใจครับไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับเป็นอ่าวัยรุ่นสาวๆจากบ้านหัวเหล่าครับเนาะโอ้ยสุดยอดจริงๆครับสาธุสาธุขออนุโมทนาสาธุด้วยครับป้าสุดยอดจริงๆครับนี่คือน้ำใจดีครับคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆครับคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับอ่า นี่นะครับเนาะเป็น เด็กวัยรุ่นบ้านของเราเอามาอีกแล้วครับน้ำมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับหนึ่งกระสอบครับ สุดยอดจริงๆครับอ่าสาธุสาธุขอให้บุญกุศลครั้งนี้จง อ่าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็จงให้โชคดีเออมีชัยคิดจังไดก็ให้ได้อย่างสั่นซื้อเลขก็ให้ได้เลขเด้อสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่เป็นน้ำจิตน้ำใจดีครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆครับเห็นไหมเด็กๆเขาก็มีน้ำใจครับนี่เป็นเด็กนะครับหนูหนูตอนนี้อยู่มไหนครับมไหน โอ้มสามนี่มไหน โอ้ลุงนึกว่าอยู่มหนึ่งหน้าอ่อนเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ อ่ะก่อนจากกันครับ คลิปนี้ก่อนจากกันผมสิพาท่านผู้ชมครับ ไปขออ่าโชคลาภเพื่อที่จะเป็นแนวทางเอาไปฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ หลังจากผมนะครับเนาะกับอาจารย์บ่างครับ ก็ได้นำสิ่งของว่าสิเป็นน้ำเปล่า และก็สิ่งของต่างๆ เอาไปซอยเหลือ
แม่น ช่วยเหลือพวกอพยพ
อืมแม่นอพยพตอนนี้เขามาอาศัยอยู่บ้านเฮา
อยู่อยู่โรงเรียนบ้านเฮา
ครับบ้านนี้เฮาก็ต้องขอบุญบารมี ที่เฮาเฮ็ดบุญในเทื่อนี้ ให้มีโชคมีลาภ ก็สิให้อาจารย์บ่างขอจากศาลเพราะว่าศาลแห่งนี้เป็นศาลที่อยู่บ้านของอาจารย์บ่าง ครับ ขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวและสองตัว ว่าเจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าเป็นผีพอหรือว่าเจ้าที่หมู่นี้เพื่อสิให้ตัวใด ก็ให้เพิ่นหยิบโชคหยิบลาภใส่ มือให้ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อสุดคุณจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์บ่างสิจุดธูปแล้วก็นำดอกไม้ ไปไหว้เจ้าที่เนาะเพื่อที่จะขอโชคขอลาภ เอาไปฝากท่านผู้ชมครับเพราะว่าที่ผมมาเนี่ยเนาะครับเนาะขันบ่มีของดี เอาไปต้อนท่านผู้ชมนั่นกะบ่คือครับ อย่างขี้ลายเข้ามาทำบุญมาซอยเหลือ เพื่อนที่ตกผู้ยากอย่างขี้ลายกันนำแนวทางไปฝากท่านผู้ชมครับนำแนวทางเนาะเป็นแนวทางครับ เขาบ่เขาบ่ฮู้แล้วครับ เป็นเพียงแนวทาง พอทำตรงใจท่านผู้ชมก็สิว่ากันก็ว่ากันไป ถ้าไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านครับ นี่คืออาจารย์บ่างครับ สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ จุดธูปเก้าดอกเพื่อเป็นสิริมงคล ครับท่านผู้ชมครับนาทีระทึกใจสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวะเสนะจุปนะหิเตนะเวงปเชเตเปมังอุลังตุกิจปุเพวะสนิวะเสนะจุปนะหิเตนะเวงปเชเตเปมังอุลังตุกิจปุเพวะสนิวะเสนะจุปนะหิเตนะเวงปเชเตเปมังอุลังตุกิจสาธุสาธุผีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเฮือนทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณแห่งนี้มื่อนี้ผู้ข้าพาอาจารย์บ่าง มาขอโชคขอลาภหลังจากทำบุญเสร็จแล้วก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางจงเสกโชคเสกลาภลงในบาท และก็จงไปดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากบ่ว่าเจ้าหน้าที่สิหัวล้านหัวเถิกหรือว่าลงพุ่งตัวเตี้ยตัวดำเป็นท่อมเป็นกระถอกกระเทยกระสาก ให้ดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่เหล่านั้นมาหมุนเลขจากกองสลากให้มาตกในบาททั้งสามตัวหรือสองตัวอ่ะอาจารย์บ่างสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ เป็นอย่างไรอาจารย์บ่างรู้สึกยังไงเป็นตาใดบ่
ได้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 
ได้บ่เป็นตะคิวอยู่เนาะ
อยู่เนาะ
คิดว่าเพิ่นสิให้ได้หมดนี่
ให้ให้
โอ้ยประจำที่หนึ่งเนาะ
อยู่นี่
ที่หนึ่งนี่ละเดือนแปดสิฮอดนี่ละปีหกสิบแปดสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับนาทีสำคัญนะครับเนาะ อาจารย์บ่าง มายืนตรงนี้ครับ เห็นตรงนี้ อาจารย์บาง ยกบาทขอเพิ่นขอเป็นเลขสองตัวเนาะเลขลางก่อน
สาธุขอเป็นเลขสองต่อ
เลขลางเนาะ
เลขกลาง
สิให้ตัวใดก็ยิบโชคยิบลาภใส่มือเนาะ สาธุสาธุเอาละครับเดี๋ยวผมสิถือบาทให้อาจารย์บางครับเอาละครับไม่ต้องถือก็ได้ครับให้อาจารย์บาง คนทั่วกันคนทั่วๆก่อน ท่านเพื่อจะให้ได้ให้ต่อโชคต่อลาภใส่มืออาจารย์บางเด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับมาลุ้นกันครับ ว่าอาจารย์บางนะครับเนาะเป็นการขอครั้งแรกครับ ว่าจะให้ตัวไหนครับ ตัวแรกครับตัวไหนอาจารย์บาง เลขสาม
เลขสาม
ฟ้ายับมาเบิ่งกล่องยับมาเบิ่งให้เห็นให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆเบิ่งนี่ เห็นบ่มันบ่ชัดปานใดชัดบ่ ชัดครับเป็นเลขสามครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุเอาลงไหมขอตัวที่สองบาทนี่ เอาละครับตั้งจิตตั้งใจให้แน่วแน่เด้อ ขอบุญบารมีกุศลครั้งนี้จงดลบันดาล ยิบโชคยิบลาภเป็นเลขล่างหรือว่าเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว ต่อใส่มืออาจารย์บางสาธุสาธุ มาแล้วครับตัวที่สองครับ อ่ะชัดเจนบ่
เลขสาม
อีหยังเมื่อกี้เลขหยัง
นี่ เลขสาม
ได้เลขสามอีก ไอ้ยะหรือว่าเพิ่นให้ตัวนี้ ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับสามสามนะครับเนาะสามสาม เป็นอย่างไรอาจารย์บางก็ได้สามสามมันต่อให้ดีบ่
ต่ออัน
มันต่อตัวนี้ให้เลย ไอ้ยะ เอ้าครับท่านผู้ชมครับ
เข้าในแน่เมืองเนาะ
เออเนี่ยได้เพิ่นให้ตัวนี้เนาะ
เออ คนให้ตัวนี้
จะสิว่าแนวไหน
เป็นสิว่าจัง
ตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับสามสามแต่ว่าทางภาษาตัวเลขสามกับแปด
ตัวเดียวกัน
นั่นล่ะสามสามหรือว่าสามแปดก็ได้
ก็ได้
นั่นล่ะครับท่านผู้ชมครับ
สามกับสามกับแปดตัวเดียวกัน
แมนครับเอาละครับต่อไปเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวได้ไหมนี่ เป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งฮะ โอ
ยาสีปูสา
้ เออขอจิบโชคยิบลาบใส่มือลูกหลานเด้อ
ยาสีปูสา
เออยิบโชคยิบลาบใส่มือลูกหลาน อะ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งได้บ่เนี่ยอ่ะตั้งจิตตั้งใจดีบ่เนี่ยขอเพิ่นดีๆสาธุกสิให้ตัวใดก็ต่อใส่มืออาจารย์บางเด้อสาธุสาธุตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรก ตัวแรกครับ อาจารย์บางไหม คือยังดิ่นแนวแนวอยู่นี่ไหม ตัวแรกอาจารย์บาง อย่าว่าสามอีกเลย
เก่า
อุ้ยเป็นเลขเก้าที่นี่ใส่
เก่า
อุ้ยเลขเก้าอาจารย์บางครับ
เก่า
ตัวแรกครับเป็นเลขเก้าครับเป็นเลขเก้าชัดเจนครับเนาะ ชัดเจน อ่ะ
เก่า
หกก็ได้
หกก็ได้เก้ากับหกตัวเดียวกัน
เพราะว่าเป็นตัวเดียวกัน แน่นต่อไปเป็นตัวที่สองครับสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางเด้อมันนี่
ยายสี ยายสีอาสา
เออให้เพิ่นยิบใส่มือ ครับ อาจารย์บางเด้อจะให้ตัวได้ก็ได้ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวที่สองครับมาแล้วครับสาธุสาธุ อ่ะ เพิ่นให้ตัวใด เป็นเลขสี่ไหม
เลขสี่
ให้ท่านผู้ชมมองไหม เป็นเลขสี่ครับเก้าสี่
เลข เก้าสี่
จะสี่อะไร ชอบไหมจะ อธิษฐานนี่มักสี่ยังคิดว่า สี่หนึ่งสี่สองก็ได้เนาะอุ้ยสี่สองออกไปแล้ว
ออกมาแล้ว
แต่โบแน่เด้
กับบ่แน่
มันออกสองสี่อาจจะเป็นสี่สองก็ได้
อาจเป็นพี่เป็นน้องก็ได้
แม่นเพราะว่ามือเฮ็ดสงครามวันที่ยี่สิบสี่เลย กะโบแน่ครับเอาละครับตัวสุดท้ายครับสำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวสาธุสาธุให้เขาปังๆเด้ออ้าวอาจารย์บางคนคักๆมานี่ คนให้คักๆคนให้ทั่วๆ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับตัวสุดท้ายครับอาจารย์บาง ยังดิ้นดุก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 บ่ ดิ้นบ่ ดิ้นยังดิ้นบ่เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้าย
ดิ้น แปด
เป็นเลขแปดจริงๆ เป็นอะไรตัวแรกจำได้ไหม
สามสามเก้าสี่แปด
เก้า อุ้ยเก้าสี่แปดสี่แปดเก้าก็ได้เอาไปตัดเลนก็ได้เนาะ
ไปเลย
ห่วยมันก็สิอ่านนะบ่เด็กอาจารย์บางได้ไหม เอาละครับเป็นเลขแปดนะครับเนาะ เก้า สี่แปดครับท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวมาสรุปนะครับเนาะมาสรุปสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือน สิงหาคมปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อย หกสิบแปดหลังจากผมนะครับเนาะเด็กกลับมาบ้านเกิดครับบ้านชินบาร์เบอร์ก็ได้มาหาอาจารย์บางครับให้เพิ่นช่วย เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วไม่ฝากท่านผู้ชมครับแต่ว่าไม่ได้มาขอเฉยๆการได้พาอาจารย์บางไปทำบุญครับซื้อน้ำซื้อเครื่องใส่เครื่องสอยเอาไปให้ ให้ใครล่ะ
ให้ผู้อพยพ
ผู้อพยพที่ว่าอยู่
อยู่
ชายแดนพุ่น
ชายแดน
บ้านติดชายแดน
แอน
อ่าสีเอ่อกระทะลัก
อันทลา
อ๋อเพิ่นมาพึ่งผ้าอยู่บ้านเฮา เพราะว่าบ้านเฮาก็ปลอดภัยกว่าอ๋อหลังจากนั้นก็ เฮาได้ทำบุญทำหยังก็จะเฮ็ดจังไดก็มีแต่การขอโชคขอลาภเพิ่นตัวเนาะไปฝาก เอฟ ซี ครับ ครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่อาจารย์บางให้ครั้งแรกจริงๆครับอาจารย์บางให้ครั้งแรกจริงเลขสองตัวครับเลขสองตัวสามสาม สามแปดครับสามสามและสามแปดครับไม่ต้องกลับ ตรงๆไปเลย ครับอาจารย์บางบอกว่าไม่ต้องกลับตรงๆส่วนเลขสามตัวครับ เก้า สี่แปด เก้าสี่แปดหรือว่าหกสี่แปด สามตัวนี้ครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสินำไปตัดเลยครับไปสร้อยออกมาจิกยิกจิกยิกยิกเป็นเลขสองตัว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ อยากให้กำลังใจทหารเนี่ย พุ่นอยู่แนวหนาพุ่นองค์กรเนี่ยเป็น ปลอดภัยเนาะ
แมนแมนแมนว่าปล่อยปลอดภัย
อืมคุณผู้แนวหนาเพิ่นก็ สู่เพื่อคนอยู่ข้างหลัง อ่าเสียเลือดเสียเนื้อเพิ่นก็ย่อม อยากให้ชาวบ้านประชาชนเฮามีความสุขบ่อยากให้เดือดร้อน อ่าก็ให้เพิ่น อ่าปราบ
ปราบเขมร
เขมร หรือว่าเอาเชือดหุ้นเส้น บักหุ้นเส้นเนี่ยบ่ธรรมดาได้บักนี่ บักหุ้นเส้นเนี่ยมันรายการเนาะ ครับท่านผู้ชมครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ผมก็ขออาราธนาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่ะจงคุ้มครองพี่น้องชาวไทย ทุกๆคนครับ และก็ให้โชคดีครับ ให้สมหวังสมปรารถนามื่อนี้ผมชินบาร์เบอร์พร้อมกับอาจารย์บ่าง กราบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับ สวัสดีครับ